พี่ก้องพี่ก้อง
ว่าไงจ๊ะน้องอัง
น้องเขามาสมัครทำงานพาร์ทไทม์สอนงานเขาด้วยนะพี่
ชื่ออะไรเรา
ลาวีพี่
เฮ้ยงานเราก็ไม่มีอะไรมากสบายๆใครแจ้งปัญหามาเราก็ซ่อมไป ส่วนใหญ่ก็มีแต่ปัญหาปัญญาอ่อนเนี่ยของพวกสาวๆอ่ะที่ชอบลืมเสียบปลั๊กปรินเตอร์แล้วก็บอกปริ้นไม่ได้วะแล้วเบื่อเงี่ยว นั่งนี่แล้วกันนะ
อ่ะครับ
วันๆก็อยู่แต่ห้องนี้นะไม่ต้องเห็นใครแล้วก็ไม่มีใครเห็นเราเหมือนกัน โหลห้องไอทีครับ เน็ตใช้ไม่ได้เหรอครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ชงกาแฟให้พี่แก้วหนึ่ง เอากาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลนะ
ครับพี่
นะตอน
แล้วนี่มันใช้ยังไงวะเนี่ย
ทำอะไรคะคุณ
ชงกาแฟครับป้า
เพิ่งมาทำงานละสิ ไม่เคยเห็นหน้าเลยเนี่ย
อ๋อทำงานพิเศษนะครับ
อ๋อ ชอบทานกาแฟแบบไหนล่ะคะ ป้าจะได้จำไว้ทางออฟฟิศเนี่ย ป้าจำได้หมดเลยนะคะ ว่าใครทานอะไร อเมริกาโน่เนี่ยของคุณบุรณะ มอคค่าร้อนของคุณยอแสง ลาเต้เนี่ยของคุณมณียงค่ะ
ขอโทษครับ ผมอยากจะมาถามคุณ ว่าวันนั้นคุณหมายความว่ายังไง
เรื่องอะไรแล้วนะคะ จำไม่ได้แล้วสิ
คุณพูดเรื่องเปลือก
ทุกคนมีเปลือก และทุกคนใช้เปลือก
แต่ไม่ใช่ผม
เธอยังเด็ก เธออาจจะยังไม่เข้าใจ
ผมไม่ใช่เด็ก ผมโตกว่าที่คุณคิด
คนที่โตแล้วเนี่ย เขาไม่พูดมากหรอกนะ เขาทำกันมากกว่า
ได้ งั้นผมจะทำ ผมจะพิสูจน์ตัวเองให้คุณเห็น ว่าคนอย่างผมไม่มีเปลือก ไม่จำเป็นต้องใช้ และไม่จำเป็นต้องมี
โกรธเหรอคะ
ผมไม่ชอบให้ใครมาดูถูก
ไม่มีใครชอบทั้งนั้นแหละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณผม เรื่องอะไรครับ
เธอเป็นผู้ชายคนแรก ที่โดนเนื้อโดนตัวฉัน แล้วพูดคำว่าขอโทษ <laughs> เธอไม่ได้โตแบบที่เธอคิดหรอกนะ
แล้วผมจะพิสูจน์ให้คุณดู
สถานีโทรทัศน์ช่อง แปด ขอรำลึกถึงการจากไปของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ด้วยผลงานละครทรายย้อมสีในบทบาทของมณียงผู้หญิงที่ต่อสู้เพื่อความสำเร็จในชีวิตเราจะร่วมจดจำความสวยงามของผู้หญิงคนนี้ตลอดไป